สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอค่ะ HoraHoroโอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีมิถุน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่คำทำนายที่ไพ่ใบแรกกันเลยไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางความคิด ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องที่คุณน่ะอยากจะทำบุญ สร้างบุญ สร้างกุศล สร้างคุณงามความดี การที่ปรากฏไพ่องค์พระประธานเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาพุทธเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่นับถือศาสนาอื่นๆด้วยก็เป็นไปได้แต่จุดประสงค์ของไพ่เนี่ย มันก็ยังสื่อในเชิงของการที่เราเอ่ออยากที่จะทำสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นการทำกิจกรรมที่อยากจะทำร่วมกันกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวทำกับคนในครอบครัวด้วย ต่อมาค่ะตำแหน่งของหินะ ความหายนะความไม่ดีไม่งามช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ เราเคยช่วยเหลือ เขาเคยช่วยเราต่างคนต่างเคยช่วยกันแล้วกลายเป็นว่ามาทรยศหักหลังกันช่วงนี้ได้อย่างไรต้องระมัดระวังเกณฑ์ชะตาประมาณนี้เอาไว้ด้วยสำหรับคนเคยไว้วางใจสุดท้ายร้ายที่สุดนะต่อมาค่ะตำแหน่งของท่านางคือเกณฑ์ของการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีการเงินที่ไม่มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้ามันไม่ได้ติดขัดอะไรช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีการใช้จ่ายไปกับเรื่องของการซื้ออุปกรณ์ทำกิจกรรมในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบเช่นถ้าเราชอบผจญภัยชอบดำน้ำอ่ะยกตัวอย่างนะคะชอบดำน้ำอาจจะเสียเงินซื้อชุดว่ายน้ำใหม่ๆตลอดเวลาทุกทริปหรือว่าอาจจะซื้อตีนเป็ดนะหรือซื้อหน้ากากดำน้ำรุ่นใหม่ Limited Edition ของมันต้องมีอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าถ้าตรงกันข้ามถ้ามันเป็นเกณฑ์ชะตาที่ตอนนี้เรามีความปวดหัวเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเนี่ยก็จะมีเรื่องของคนในครอบครัวคนใกล้ชิดใกล้ตัวที่สามารถหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเราได้ค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตาปิตาก็คือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหัวหน้างานของเรานะคะช่วงนี้เนี่ยทำงานร่วมกันได้แบบมีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพมากๆถ้าถามถึงเกณฑ์ของการประเมินงานบอกเลยว่าผ่านฉลุยยังไงก็เป็นเรายังไงก็เลือกเราคนที่ได้รับการโปรโมทการแต่งตั้งเป็นหัวหน้างานคนใหม่หรือว่าในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคนใหม่เนี่ยต้องเป็นเราอย่างแน่นอนเลยชัดเจนมากๆเลยค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตาคือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะช่วงระยะเวลานี้เนี่ยสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเนี่ยก็ ถามถึงเกณฑ์ของสุขภาพนะคะ ก็ถือว่าสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จิตใจแจ่มใสร่าเริง หรือว่าไพ่เขาก็แนะนำว่าให้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าสุขภาพความเครียดอะไรต่างๆนานาด้วยธรรมชาติบำบัด การออกกลางแจ้งบ้าง การไปในที่พื้นที่สีเขียวบ้าง ก็จะเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพจิตใจของผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของโภคาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงนี้สำหรับท่านที่ มีแฟนแล้วนะ มันอาจจะมีเกณฑ์วางแผนว่าอยากจะย้ายที่อยู่อาศัยไปอยู่กับคนรัก ไปอยู่ใกล้ชิดกับคนรักของเรามากขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนท่านที่ ยังไม่มีบ้านแล้วก็มีแผนเกี่ยวกับเรื่องของการมีบ้าน ในช่วงระยะเวลานี้มันก็ยังไม่ไม่ใช่ช่วงที่ดีกับการวางแผนในเรื่องตรงนี้เท่าไหร่ อาจจะทำให้คุณแบบได้บ้านที่ไม่มีคุณภาพ ได้บ้านที่ไม่ค่อยจะโอเค หรือว่าการไปเจอโฆษณาอะไรเกี่ยวกับบ้านในตอนกลางคืนแล้วมันก็เกิดเกิดกิเลสตัณหาที่ทำให้เราแบบอยากจะไปดูวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวนี้เลยเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่เราอยากจะได้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชฌิมาความพอประมาณปานกลางหรือสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับเรานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ ความความแบบจะพูดว่าไงเดี๋ยวเหมือนมันมีอะไรรายล้อมรอบตัวเราไปหมดนะคะ เหมือนกับประหนึ่งเราว่าเราติดเกาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แบบอยู่ในสภาพที่คล่องตัวขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยในแผนของคุณแต่ละอย่างที่มันมีเรื่องของการที่ต้องจับจ่ายใช้สอยหรือว่าเสียเงินเนี่ย คุณอาจจะต้องเรียงลำดับความสำคัญให้ดีๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีภาวะของการที่โดดเดี่ยวเดียวดายลำพังค่อนข้างที่จะเหงาๆเหมือนกันไม่ค่อยได้เจอใครหรือว่ามีเรื่องของเกณฑ์การที่ต้องกักตัวเสี่ยงต่อสถานการณ์โควิดทำให้เราติดเกาะไม่สามารถไปไหนได้นะ ต่อมาค่ะบรรทัดที่สองไพ่ใบแรกตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัตินะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือเราได้บนความทุลักทุเลบนความยากลำบากก็จะยังคงมีคนที่เข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเราให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านในทุกๆปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะยากยะยากเย็นมากแค่ไหนยากมากแค่ไหนเนี่ยเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้ด้วยความช่วยเหลือของบุคคลคนนี้ได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินโอ้โหปรากฏไฟลุก โชติช่วงชัชวาลขนาดนี้นะคะ เกณฑ์การเงินในช่วงนี้มันแบบ มันมันรุนแรงจริงๆ มันมีเกณฑ์การสูญเสียเงินเยอะมาก มีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินเยอะมาก แล้วก็เรื่องของการที่เราไปทำอะไรกับการเกณฑ์การใช้จ่ายเงินที่มันเป็นเชิงเหมือนกับการพนันหน่อยๆ หรือว่าเป็นเรื่องของการทุ่มเสี่ยงต่างๆนานาช่วงนี้ไม่ค่อยเป็นผลในทิศทางที่ดีนะคะ ดังนั้นก็วางแผนให้ดีๆ เบาๆบางๆไปก่อนนะสำหรับนักลงทุนทั้งหลายนักทุ่มเสี่ยงทั้งหลายนะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะ เรื่องของสังคมเพื่อนฝูง ช่วงนี้เนี่ยเพื่อนก็จะทำตัวเหมือนกับเป็นคนแก่เลยนะคะ เหมือนกับว่าชวนไปไหนก็ไม่เอาไม่ไปอยากอยู่แต่บ้าน ไม่อยากออกไปไหนกลัวสถานการณ์โควิดเออแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันเออเมื่อนั้นแหละเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น <laughs> เหมือนกับเอ้ยทำไมวะแบบแค่แบบสถานการณ์โควิดทำไมเพื่อนฉันดูแบบทำตัวแบบเป็นคนแก่ทำตัวจู้จี้จุกจิกขี้บ่นหรือว่าทำตัวแบบไม่ไม่แบบ ไม่วัยรุ่นเลยอ่ะเอ้ยไม่ออกเที่ยวเลยอ่ะไม่เจอกันเลยอ่ะไม่ enjoy เลยอ่ะคือจะเป็นแนวประมาณนี้นะคะในช่วงนี้แบบอาจจะมีคนที่รู้สึกว่าเพื่อนทำตัวเป็นโลกส่วนตัวสูงหรือว่าเป็น introvert มากขึ้นก็เป็นไปได้นะต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังการมีปัญหาการขัดแย้งในเชิงของคำพูดคำจาในเชิงของเรื่องผลประโยชน์นะสำหรับคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนในครอบครัวกันเองนะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังยิ่งเป็นคนใกล้ตัวนี่แหละมันยิ่งเซนซิทีฟมากกว่าคนนอกบ้านซะอีกต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะก็คือเรื่องของลูกหลานสำหรับท่านที่คาดหวังเกี่ยวกับเกณฑ์ของการมีลูกนะคะช่วงนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วมั่นใจมากๆเลยว่าเฮ้ยถ้าไปหาคุณหมอรอบนี้เนี่ยต้องได้ต้องติดลูกคุณหมอจะต้องช่วยให้เรามีลูกได้แน่นอนในช่วงนี้มันมีการเตรียมความพร้อมสำหรับคุณแม่ทั้งหลายแล้วนะคะหรือว่าสำหรับใครก็ตามที่มีลูกหลานอยู่แล้วนะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็จะมีความสุขมีความภูมิใจกับลูกหลานของเรามากๆเขาเติบโตมามีหน้าตาที่น่ารักมีแบบผิวพรรณที่ดีมีบุคลิกภาพที่น่ารักมากๆเลยคือเราเองเราหลงลูกหลานเราเองเนี่ยมันก็มันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าลูกหลานเราเนี่ยโอ้โหเป็นดาวเด่นแน่นอนถ้าไปอยู่ที่ไหนลูกฉันต้องเป็นดาวเด่นอะไรประมาณนี้เลยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริศัตรูคู่อาฆาตนะคะปรากฏเกี่ยวกับเรื่องแบบ เฮ้ยมันตรงกันมากกับไพ่ตำตำแหน่งหินะจำได้ปะที่แบบเรามาระวังคนใกล้ชิดใกล้ตัวกับคนที่เคยช่วยเหลือกันจะทำร้ายใจเราเนี่ยใบนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอริคู่ศัตรูคู่อาฆาตกับคนที่เราเคยรักเคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็มาเกิดการทะเลาะมาเกิดการผิดใจกันในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องของความรัก สำหรับความรัก ลวดหนามขวากหนามอุปสรรคขนาดนี้นะคะขอคนโสดก่อนเลยก็แล้วกันคนโสดในช่วงนี้เนี่ยอยากมีความรักนะ แต่มันก็มีข้อแม้ว่ามันกลัวความรักเหลือเกินมันไม่กล้าที่จะรักใครมากขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาคุณเคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรค ถ้าคาดหวังเกี่ยวเรื่องของการแต่งงานก็แต่งงานได้ยากมากมีบุตรก็ยากมากการจะสร้างเรือนหอเอ่ยการจะได้มาอยู่ใกล้กันกว่าจะได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันโอ้โหทุกอย่างมันยากไปหมดนะคะมีอุปสรรคเยอะผ่านไปทีละเปราะนะแก้ไขปัญหากันทีละเปราะก็แล้วกันนะคะต่อมาค่ะบรรทัดที่สามไพ่ใบแรกตำแหน่งของมรณะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะเป็น เอ่อ เรื่องของมันปรากฏเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้หญิงเนาะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องคอยดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ เอ่อ โดยเฉพาะคนแก่ โดยเฉพาะผู้สูงวัยให้ดีๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภา สุภาก็คือเรื่องของสิ่งดีงามในชีวิตนะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันก็ปรากฏเกี่ยวกับเรื่องของไพ่เทียนดับ อาจจะเป็นเรื่องของ ความ ความแบบจะพูดว่าไงอะเทียนดับเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมีโปรเจกต์บางอย่าง อาจจะมีความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันเคยดับไป มันเคยดับฝันตรงนี้ไป แต่สุดท้ายเนี่ยไพ่เขาบอกว่าถ้าคุณกลับมาฝันใหม่ ถ้าคุณกลับมาพยายามกับมันใหม่ ช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะลุกโชติช่วงชัชวาลอีกครั้ง เทียนก็จะกลับมาสว่าง มีไฟติดที่ปลายเทียนอีกครั้ง แล้วมันก็จะเป็นโอกาสชีวิตที่ดีให้กับเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ถ้ามันมีแนวความคิดเก่าๆ วนกลับมาก็สนับสนุนกับแนวความคิดนี้มากๆเลย ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของกัมมะการงานนะคะ การงานในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็ถือได้ว่าสามารถจะสร้างเงินสร้างรายได้ แล้วก็มีความคิดเกี่ยวกับพวกการที่จะหาอะไรทำเสริมเพิ่มเติมนอกเหนือจากงานเดิมๆที่เราทำด้วย เพราะว่าถ้าสังเกตให้ดีๆนะคะ ไพ่ใบนี้มี มีพระเอ่ย มีแหวนเพชรเอ่ย มีกุญแจรถ มีเงิน มีคอมพิวเตอร์ มีตู้เซฟ มีนาฬิกา มีโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะคะ คือมันอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในช่วงระยะเวลาเดียวกัน แล้วก็สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีสำหรับตัวเราในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาตำแหน่งของ ลาภะคือเรื่องของความมั่นคง ความมั่งคั่งนะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็ จะเป็นเรื่องของการที่ถ้าเอาโซเชียลมาทำ มาทำให้มันเป็นเงิน มาทำให้มันเป็นงานช่วงนี้จะรุ่งมากๆ จะรวยมากๆ จะโอเคมากๆ จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราเองมาก เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยตัวแทนของลูกโลก ตัวแทนโทรศัพท์มือถือมันหมายถึงโลกออนไลน์ หมายถึงโลกโซเชียลทำงานผ่านโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ในช่วงนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของพยายะก็คือเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ อันตรายเร็วร้ายที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการที่เหมือนอาจจะหมดไฟหมดใจมากกว่านะ เหมือนแบบชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ทำอะไร สุขภาพก็อยู่นิ่งๆ ไม่ออกกำลังกาย ไม่ขยับไปไหนเลย บางคนก็เก็บตัว บางคนก็กักตัวนะ อาจจะมีเรื่องของภาวะแบบ เริ่ม เริ่มโลกส่วนตัว หรือว่าเริ่มที่จะชินกับการที่ไม่ต้องเข้าสังคมแล้วก็เป็นไปได้ในช่วงนี้นะคะ และสองตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งทาสาทาสี ตำแหน่งของบริวารลูกน้องของเราเองนะ ถ้าเลือกได้ แนะนำว่าควรจะทำงานร่วมกันกับบริวารที่เป็นเพศเดียวกันจะดีกว่า จะสามารถทำงานกันได้แบบประหนึ่งเป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกันซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี การประสานงานราบรื่น โอเคมากเลย ทำงานร่วมกันมีประสิทธิผล มีประสิทธิภาพอย่างถึงที่สุด ส่วนบริวารที่เป็นเพศตรงกันข้ามคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันคนละภาษา คุยไปคุยมาโมโหอีกต่างหากนะคะ ดังนั้นเลือกได้เลือกเพศเดียวกันในช่วงนี้นะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีมิถุนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ